วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง eye cream คือเนี้ยกูไม่รู้ว่ากูช้ำหรือเหี่ยวหรือบวม
ใต้ตาก็คือจะลึกเห็นไหมจะมีร่องแล้วก็จะดำด้วยแล้วก็มีตีนกาแบบขึ้นมาทุกอย่างมันต้องใช้ต่อเนื่องมันไม่ใช่พาวันนี้ตื่นมาอ้าฮ่ายกขึ้นมาอย่างงี้ก็ไม่ใช่ป่ะ
เออ กูรู้สึกตึงอะอันเนี้ยดีอะ
มันก็ต้องซื้อป่ะ
กูรู้สึกว่าใต้ตาดำน้อยลงเลย ตาเราเนี่ยนะ ถ้ามันชุ่มชื้นอะมันจะเป็นริ้วรอยยาก ตอนเด็กเนี่ยเสียดายมาก ไม่เคยใช้อายครีมเลย ทำไมต้องใช้อะมันไม่เห็นสำคัญ น่าจะย้อนเวลากลับไม่ได้
เราก็จะได้มีตาที่ไม่เหี่ยวรีวิวรีวิวเพราะชีติดรีวิว
ใน ทางนี้ รีวิวรีวิวเพราะชีวิตติดรีวิ ว ตึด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 เพลงเข้า
มีเพลงเองอุบาทหลายคนถามมาเยอะมากว่าพี่ใช้อะไรเอาจริงมึงมีปัญหาเรื่องตาไหม
มี
หนักมาก
ก็เอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่จะพูดมันดีหรือยังอะก็คือเอาเป็น
<laughs> จะช่วยได้มากไหมก็ไม่รู้เพราะว่าตาเราก็ยังไม่รอดเท่าไหร่
คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่อีปายเอาของมาคือแบบน้อยมากอะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้จริงๆอ่ะเคยผ่านอะไรกับการทำตามา
คือเนี้ยกูไม่รู้ว่ากูช้ำหรือเหี่ยวหรือบวม รู้ป่ะแต่วันนี้อะกลับไปบอกทุกคนว่ากูตาเหี่ยว กูพูดอยู่นะว่ากูตาขวาเหี่ยว
ตาเหี่ยว
ตาเนี้ย
เออ
เหี่ยว พยายามให้หมอดูหรือใครดูเขาก็บอกว่านี่มันไม่เรียกว่าเหี่ยว นี่มันเรียกว่าบวม คือมันบวมตรงนึงพอดีแล้วตรงนี้เลยดูเหี่ยวเข้าใจปะ
นึกออก
แล้วก็อายุที่เวลามันยิ่งมากอ่ะ มันจะลึกลงไป
เพราะว่าด้วยความที่คอลลาเจนเราหายมันก็ยิ่งลึกลงไป
ทำไมพูดแล้วพวกเราดูเอื้อมดูเซ็งๆดูแบบ
แก่ สัตว์เออปัญหาของเราก็เหมือนกันเราเป็นภูมิแพ้ใช่ป่ะใต้ตาก็คือจะลึกเห็นไหมจะมีร่องแล้วก็จะดำด้วยแล้วก็มีตีนกาแบบขึ้นมาเริ่มใช้อายครีมก็จริงๆก็เริ่มใช้ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแหละ
เออ ทีนี้ที่พี่ปายถามว่าเราทำอะไรมาบ้าง คือจริงๆเนะเคยลองฉีดโบ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนยิ้มแบบยิ้มอะตาเราก็ยิ้มทุกอย่างยิ้ม
เออตาสละอี
โบเนี่ยมันทำให้แข็งแบบ
ยิ้มไม่ได้ตาตาแข็งอะปากยิ้มแต่ตาคือตึงอะ
ตามันมึงกลมขึ้นอะ เออรู้สึกฝืนรู้สึกแบบถ่ายรูปมาแล้วหน้าดุอะไรอย่างเงี้ย
เคยฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาด้วยแต่ว่าอันนั้นน่ะมีความแอบอันตรายนิดหน่อยสำหรับบางคนนะคะถ้าเขาบอกมาว่ามันจะเป็นก้อนแบบ
เคยแล้วเหมือนกัน ถ้าเกิดใครเห็นเวลายิ้มแล้วมีก้อนๆตรงนี้นิดนึงอ่ะ คือกูจะดูออกแล้วอ๋อมึงฉีดใต้ตาก็คือไปเลือกร้านที่มึงเชื่อใจ
ฉีดฟิลเลอร์มาเออเออ คลินิกที่ดีคลินิกที่ดีหมอที่มีฝีมือ
เออนะ
เออเพราะว่ามันใกล้ตา
อันที่สามเลยก็คือฉีดพวกฟิโลกาคือแบบไฮยาเป็นโมเลกุลที่เล็กกว่าฟิลเลอร์ฉีดได้ มันจะอยู่สวยประมาณสองอาทิตย์ทุกคนลองดูเอา
สองอาทิตย์
แต่วันนี้เราจะมีวิธี eye cream
eye cream มาแนะนำดีกว่านะคะเรากับเนะเนี่ยคือเป็นคนที่มีปัญหาแล้วเราก็จะปรึกษากันตลอดโอเคงั้นเริ่มจากพี่ปายก่อนของพี่ปายมีน้อยนะคะ <laughs> สิ่งที่เราทำเวลาเรารู้สึกว่าตาเราแบบช่วงนี้โบมากๆนะคะอย่างแรกเลยคือมาร์คทำแบบแทบจะทุกวันนะคะอันที่ชอบก็คือก๊อปปี้ของเนะมาเห็นเนะใช้แล้วไปซื้อตามเขาอันนี้ยี่ห้อซังปรีนะคะมันมีหลายสีมาก
No spon นะ คะ
No spon อันนี้ซื้อเองนะเราไปกดใน Shopee ขึ้นมาร้าน Official ของเขาเลยเล่นของเนะในคลิปรีวิวรีวิวเนี่ยแหละแล้วก็ชอบเลยสีดำเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความบวมแล้วก็สี
อืม
รอยคล้ำ อันนี้จะเป็นเรื่องของริ้วรอยบอกก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนเลือก
อืม
eye cream เน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นกับริ้วรอย
เซ
เพราะว่ามันเริ่มมาแล้วนะคะ อันที่สองนะคะที่ซื้อคืออันนี้เป็นอันที่ชอบมากและใช้อยู่คือเป็น
เพราะเขาแถมมาก่อน
ใช่ไปทำงานให้เขามา
คาแรงดีคาแรงดี
แล้วเขาให้มาแล้วก็หลังจากนั้นก็ซื้อต่อเนื่องนะคะ คาแรงใช้หลายรุ่นมาก รุ่นที่เป็นขวดสีแดงก็ใช้นะคะ
อันนี้คือแบบ eye lifting สีทอง
ใช่ มันจะช่วยในการยกกระชับ แต่ถามว่าในความรู้สึกเราอ่ะ
เออ
มันยกแบบนั้นไหม ทุกอย่างมันต้องใช้ต่อเนื่อง มันไม่ใช่พาวันนี้ตื่นมาอ้าฮ่ายกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยกูใช้มาประมาณสามขวดละ
แต่มันมี eye cream ที่มันทำให้มึงตื่นมาแล้วรู้สึกสดใสอ่ะจริงมีมีบ้างมีบ้าง
จริงเหรอ
แต่ว่ามึงก็ต้องช่วยเขาด้วยแบบไม่ใช่ว่าแบบโหมึงแดกเหล้าถึงตีสาม
ใช่ นอนดึกเออ อันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ อันนี้เราก็ชอบ อีกอันนึงที่กูซื้อเหตุผลเพราะว่าอันเนี้ยเขาดังมากในเรื่องของอายต่างๆชื่อว่า
เออ อื้อหือขอดมอะไรอ่ะ
It Cosmetic
ดูดีดูฝรั่งอ่ะ
ให้เนะลอง test อันนี้เนี่ยดังมากๆเรื่องของครีมต่างๆ ในการที่แบบเกี่ยวกับตาเราก็เลยซื้อมา
อุ้ยดูดีอ่ะเฮ้ยเนื้อดี
แต่ซื้อค่าอะไร
กูชอบความเป็นแบบหนึบหนึบอ่ะ
หนึบหนึบดี
อ
ส่วนคาแรงนะคะ
ืม
เขาจะเป็นเนื้อแบบเจลๆแบบนี้นะคะ
กูรู้สึกตึงอ่ะ อันเนี้ยดีอ่ะ
ดีดี อันเนี้ยดี คือเวลาทาของเราอ่ะ เราจะทาตรงนี้นะคะ ลงมาจนถึงตรงนี้ และขึ้นไปจนถึงบนตาด้วย รอบดวงตาแล้วก็เน้นตรงช่วงประมาณนี้เลย ช่วง
It's confident in eye cream brighten repair and transform
นี่ไง มันก็ต้องซื้อป่ะ
ว้าว ซื้อที่ไหนนะเนี่ย
อันนี้อยู่ใน Sephora เพราะว่าตอนแรกซื้อที่มันเป็นคอนซีลเลอร์ของเขา แล้วเขาก็ดังมากขายกูเก่งกูซื้อเลย
หลังมือกูตึงเลย
ดี
เฮ้ยอ่ะเอาของหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว <laughs> มีแค่นี้
โอเคของเนนะคะ เริ่มจากอันที่ถูกที่สุดก่อน อันนี้มึง
อันนี้ดีมาก
ฮิมาลายา Under Eye Cream
มึงรู้ป่ะว่ากูซื้ออันนี้ตามมึง
จริงเหรอ
เออเพราะมึงเอามาแนะนำกูนานมากแบบปลายอันนี้คือดีสัสๆแล้วกูก็ไปซื้อตามมึง กูใช้อันนี้ติดกันหลายอันมากจนกูได้คาแรงมา
จริงๆ นี่คือเนื้อครีมของเขาเอ้ย
อุบาทจะหมดแล้วเนี่ย
อุบาทจริงๆ คือจะหมดแล้ว ก็แค่เป็นครีมธรรมดามึง แต่คือไม่ได้รู้สึกแบบตึงเหมือนอิฐหรืออะไร แต่กูก็สาด กูสาดใต้ตาไปเลย
มันร้อยกว่าบาทป่ะสองร้อยสามร้อยประมาณนี้ถูกมาก
มันถูกมากแล้วแม่กูซื้อจากอินเดียเนี่ย
เอาหรอ แต่มันมีขายในเมืองไทยนะ
ซื้อ
อย่างพวกอีแฟนบอยก็มี
มีแล้วมีแล้วกูรู้สึกว่าใต้ตาดำน้อยลงเลย
อันนี้ดีมาก confirm
เพราะว่ามึงคนอินเดียใต้ตาดำมากเขาก็ยังหายดำมันเขาใช้อันนี้เราก็เลยใช้ตามแล้วกูรู้สึกว่าใต้ตากูดีขึ้นเหี่ยวน้อยลง
เราก็เลยต้องเชื่อเขาใช่
เขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ reduction of dark circle in four weeks
ไปซื้อ
ข้อสองสิ่งที่รักก็คือ New Yard Remedy อย่างที่ทุกคนรู้ว่ากูเนี่ยเป็นคนชอบของแบบออร์แกนิก
นิวยาร์ด
คือกูจะชอบ
ใช่
New Yard Fresh Origin Pure ชอบมาก
ใช่ คือคืออย่างนิวยาร์ดเนี่ยเขา confirm เลยว่ามันเป็นแบบออร์แกนิกจริง ทุกวันเนี้ยที่ทาเต่าของกูก็ยังเป็นนิวยาร์ดเหมือนกัน
เรียกว่าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ natural ดีกว่า ตาอันเนี้ยคือของกูใช้รุ่น Frankincense นะ ก็คือเป็นตัวพืชที่แม่งช่วยเรื่องแบบริ้วรอยอยู่แล้วอะ
ช่วยเปิดให้เขาดูว่ามันเหลือน้อยมากๆ
กูรู้สึกว่าแบบมันตึงๆขึ้นแล้ว puffy eye ของกูอะตาบวมอะมันน้อยลง
อ่ะก็แนะนำ
ขอแถมอันนี้ของนิวยาร์ดได้ปะ
อ่ะอันนี้ด
คือคือสำหรับคนที่แบบหน้าแห้งแบบสัสๆมึงเป็นปะตอนเช้าตื่นมารูขุมขนเปิด
ี กูเป็นเพราะว่าเรานอนแอร์
ตั้งแต่กูใช้ Reju Reju นะ Hydration กูตื่นมารูปิด
จำชื่อไว้ รูปิดทุกทุกรู
รูปิดจริง ทุกรูเลย ดีดี
เฮ้ยแต่ของนิวยาร์ดีจริง เพราะอย่างปกติอะครีมหลายๆตัวที่กูใช้ตอนกลางคืนอะกูจะใช้ตัวที่หนักหน่อย ต้องการให้มันแบบครอบคลุมเวลานอนแอร์นึกออกปะ
คือกูอยากให้เห็นอะเนื้อครีมอันเนี้ยมันแทบจะเป็นเนื้อแว็กซ์อะ
ใช่มันไม่หล่นร่วงออกมาเลยดีมาก
แล้ว แล้วแบบมึงดูอย่างนี้นะ ดูนะเวลาใส่มืออะตอนแรกกูบอกว่าพี่ครีมคือเสียแน่ๆเพราะว่ากูผูอย่างเงี้ยยังเป็นขาวอยู่เลย
เออ
ที่แท้มึงต้อง warm แล้วก็เหมือนกูกดกดกดดูดีๆ มันจะมันเหมือนแบบ มันเหมือนมึงเวลาไปหาหมอหน้าแล้วเขาจะให้ครีมแว็กซ์มึงถ้าเกิดว่าช่วงไหนหน้าแพ้อะ
เออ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 ใช่ หน้าแห้ง
อันเนี้ยให้ความรู้สึกเดียวกันดูปิด
แล้วหอม
อ่ะอันต่อมา
I love
อันนี้ก็คือเช่นกันกับพี่ปายเป็นคาแรง
คาแรง
คือสำหรับกูนะ eye cream ที่กูว่าดีอะส่วนใหญ่อะถ้าเกิดเป็นออร์แกนิกหรือ natural แบบนั้นอะก็ต้องเลือกนิวยาร์หน่อยที่มันแบบผู้ใหญ่หน่อย
อืม ออร์แกนิก
เลือก counter brand ที่เป็นแบบเนี้ยคาแรงและเอสเต้เอสเต้กูก็เคยลองดี
โอ้เอสเต้เอสเต้อะ
กูยังไม่เคยลองลาแมนะบอกดี
กูก็ยังอีบอกดี
แต่ว่าพวกอะไรที่มันแบบแรง
หนักๆอ่ะแรงๆอ่ะเออ
หนักๆอะกูว่าดี แต่อันนี้ของเนเป็นคาแรงรุ่น Hydra Essential ก็คือ
อันนี้ก็คือจะชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นเลย ตาเราเนี่ยนะ ถ้ามันชุ่มชื้นอะมันจะเป็นริ้วรอยยาก
มันเป็นริ้วรอยเกิดจากการที่มันเหี่ยวถูกปะ
อืม
มันพับอะอยู่อย่างนั้น
มันเหมือนกระดาษอะกระดาษแห้งๆ ถ้ามึงดึกมันก็ยับใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดมึงเป็นแบบฟองน้ำที่มันแบบชุ่มชื้นอะเวลามึงกดไปยังไงมันก็คืนตัวว้า
อืม มันก็จะคลาย เออ อธิบายได้ดีเห็นภาพค่ะ
เดเดและแน่นอนอันนี้ซอนวาซู
อันนี้ดีมากเหมือนกันมีเช่นกัน
ตอนที่พี่ปายพี่เนเป็นบ้าซื้อซอนวาซูกันมาเยอะดู
ซื้อสวัสซู เพราะว่าเนื้อครีมเขาดีมาก
เนื้อเขาแบบเป็นปราสาทอีกเหมือนกันอะแน่นมึงคือจับไปอะ
แน่นมาก เนื้อมันเหมือนมูสมูส
คือเหมือนใยไหมนุ่มแบบ
คือมันนุ่ม เออ มันเป็นแบบนั้น
มัน มือมึงยังไม่สึบลงไปอะมันเหมือนแบบมาแรงอะ <laughs> เหมือนขนมมารู้ใช่ปะเหมือนมาแรงแล้วก็แบบมึงแบบตบตบตบแบบเหนียว คืออันไหน eye cream ที่ให้ความรู้สึกเหนียวมากๆเหนียวมากๆกูชอบนะ
เราชอบเหมือนกันเราแนะนำนะคะว่าสำหรับคนที่กำลังจะเลือก
ส่วนตัว
eye cream ใหม่อะลองเลือกอะไรจากอายุหนึ่งเราว่าสำคัญเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะเราใช้หนักมากก็ไม่ได้
อ่า ถูก
อืม
ตอนเด็กเนี่ยเสียดายมากไม่เคยใช้ eye cream เลย
อืม
รู้สึกว่าทำไมต้องใช้อ่ะมันไม่เห็นสำคัญ
โห จริงๆแล้วคือมันสำคัญที่สุดในบรรดาครีมทั้งหมดที่ควรซื้อในสำหรับกูนะ
เออ
นอกจาก eye cream คือกันแดด
น่าจะย้อนเวลากลับไปได้
เราก็จะได้มีตาที่ไม่เหี่ยว
ใน ทางนี้ ถ้าเกิดน้องๆดูอยู่อายุน้อยหน่อย กูว่ากูน่าจะเลือกเป็นตัวนี้ตัวนี้หรือก็แบบพวกนิวยาร์ได้แล้วเขาก็จะมีรุ่นหลายๆรุ่นให้เลือก
เออ เออสำหรับน้องๆนะคะ ลงทุนยังไม่ต้องเยอะ เน้นความชุ่มชื้นก่อน เพราะว่าริ้วรอยเนี่ยมันจะตามมาเมื่ออายุมากขึ้น ดังนั้นคือถ้าชุ่มชื้นไว้ก่อนมันจะยืดการเป็นริ้วรอยได้มากกว่า มากไปจนกว่ามันจะควรจะต้องเป็นอ่ะ ต้องบอกแบบนี้ดีกว่า
จริง
ฝากไว้นะคะสำหรับอายครีมนะคะ
แต่ว่าถ้าใครมีที่ดีกว่านี
ส่ง้มานะคะ เพราะว่าเรายังต้องการอายครีมอยู่
เราจะซื้อตามแน่ๆค่ะ
เพราะว่าเราโดนป้ายยามาตลอดเลย มีใครแบบว่าป้องกันการเป็นเกิดรอยเหี่ยวได้
โอ้เนี่ย
หรือว่าแบบตัวรอยดำได้ ส่งมาบอกนะคะ
วันนี้คือแสงมันเข้าทางเนี้ยเลยไม่ค่อยเห็นใต้ตาทางนี้
กูเห็นชัดมากเดี๋ยวดูดิ ถ้าเวลาก้มลงมาเห็นปะ แล้วเวลาไฟตกอะอีดอก
กูเกลียดมากเลยอะ
กูเกลียดมากเหมือนกัน เนี่ยตอนนี้มันเริ่มขึ้นตรงนี้แล้ว
หอมจัง
มันเริ่มขึ้นตรงนี้แล้วอะ
ไปแล้วนะ